โอ้ยบ่ตายจังวะ
โอ้ย
โอ้ย
โปโลเพเลมาตาใส่ล่ะนี่
มาตะบ้าน
สวัสดีครับคุณยาย
จ้าหวัดดี
ไปยังไงมาจังไดคือได้ขึ้นมาทั้งเวทีพี่
อ้าวว่าจะมาหาลูกแพรนี่ล่ะ
มาจังได ข่อยเบิ่งเจ้าแล้ววังหัน
ไม่หยังอ่ะ
ตกห่านทวนมาหนึ่งลุกขึ้นปั๊บหลวด
เออ
ว่าพื้นผมนี่สิร้องเพลงสู่พี่น้องฟัง
จะเป้าร้อง
เสียงอีสานมาปีนี้ปะมีแต่แนวใหม่ๆมาสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งกันตัว โดยเฉพาะมือนี่อัดแสดงสดพุ่นยาย
อัดนะธรรมดาอยู่ตอนสดนี่ติล่ะ
อันใดยาย อันใด ไม่หยังเดียวเนี่ย
แบบบูล่ะ ว่าบ่เป็นแบบบูล่ะ เป็นไง จนสมัครแล้วเว้ย
มันเดือกมันก็ธรรมดาละยายเจ้ามาหาขายหน้าขายตาข่อยหลายต้นหน้าพี่หน้าน้อง
รักษาเนี่ยแหม่ หาแฟนเพลงคนเขาไปถ่ายรูปน้ำ
เอาเพิ่นก็เข้าไปอยู่ได้หรอบางแรงน่ะ
ก็เข้าไปอยู่หั่นละบ่ได้ยินเขาเว้ากัน
ว่า
ข้อมูลเต็มพะนะ
โอ้ย
ใกล้เคียงกับบ่ได้เขาเหม็นปากจัง
มันก็ธรรมดานั่นล่ะ
ไอ้ลูกแพร คือลักษณะจังสี่เด็ดที่ขึ้นมานี่ว่าสิมาเว้าของสิล่ะไอ้ลูกแพรนี่เป็นยังไง อีหยังอ่ะ
แบบเบื่อ
แบบบู้พะนะ ว้ายกูว่ามันขี่รถผ่านโรงงานไก่ ให้ไปกรุงเทพบ่
ไปยัง
โรงงานไก่อยู่หันน่ะ
ไปยังล่ะ
โอ้ยตึมเลย
โอ้ย
ไอ้ลูกแพร
เอา
เขาว่าปิดดังเว่ากันเนี่ยมันเนี่ยมันทัวหลด
แล้วปีดังอีหยังกระดอกกระเดียด
อะไร อะไรต่างๆแต่ฮะ เอาปิดดังเราเสียงข่อยคือเปลี่ยนจังสี่ฮะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้าอุ้ยมันคือหนังขยะเนี่ย
สมัยเก่านั่นน่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้าคนนักคนนางคนพี่คนน้อง หากท่านเป็นการปวดแขนปวดขาปวดกระดูกปวดตามก็หลับได้เป็น
ตายเราเป็นหยังคือเหมือนเนาะเจ้าดิเนาะ
หากท่านมีการเหม็นปากว้า
ได้ ไปเข้าไปซะ
เขาว่าท่านได้ดอกลูกแพร
เดี๋ยวผมจะลองเพลงสู่พี่น้องฟัง
อันนั่งนี่หักอายมันจะโดนเลยเด้ตั้งแต่
ใส่นั่ง
นี่ละนั่งยืนคูรูอยู่นี่ละ
ไปเข้าไปซะผม
ไม่ใช่ว่าหนูบอกคะ
โอ้เจ้ามากผมแห้ง
มากละเนาะ
มากมองใด
นี่มองหัวละล้านนี่ ถ้าจะว่าผู้ใดได้ผัวหัวล้านบ่อึดมองจูบว่าจัน แล้วอยากได้กันดอก
มาเล่นหัว
โอ้ย
ชื่นใจ
โล่งจมูก
เจ้าเป็นบ้าอย่างง่ายเดียวเดียว
ห่วย มาคือกินอันนั่นแค่
กินหยัง
เฮ็ดด่างแหไหม
อะไรเงี้ยด่างแห
ห่วยบางอย่างนึกว่าคือบักท่านเน่าเนี่ย
ไปเข้าไป
บอ
พี่น้องครับฟังผลงานเพลงต่อไปกัน
จะเป้าลองมาบอกกำนังพี่น้องครับ
สมมึงบ่ สมมึงบ่
นี่บ่เข้าเจ้าว่าแจงตีนหาเสียน ว่าหนาไปวุ่นวายกับเขา แม่นหยังอีกบัด ฮะ เฮ้ย เฮ้ย แม่นหยังน้อบาด มาตะคุณ มาตะคุณ
ฮะ
มาตะคุณ
ยังมาตะคุณ
มาตะใสนั่นแหละ
ยัง กูบ่เข้าใจแล้ว มาตะคุณมาตะใจโอ้คุณ
มาตะคุณ
คุณกับใสนั่น
เออ
โอ้ย
ว้า
ปาด ปาด แมงสาบก็ตัวใหญ่แท้
เบิ่งจังไหนจะเป็นแมงสาบอยู่เนี่ย
มันหยังสั่น
เพราะว่าจอนฟ้อนบูน้ำหมอกมาเด่นเนี่ย
มันบ่แม่นตอนฟ้อนมันบ่แม่นตอนฟ้อน
ไม่หยังอ่ะ
บ่ฮู้หยังตี
ไม่หยังล่ะ
ใครล่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าทอผู้เฒ่าเดินย่อง
มึงเป็นท่อผู้เฒ่าเดินย่อง
เออ
กูก็สิเป็นท่อผู้เฒ่าขึงขังคือกันละวะ
อีหามึงก็เดินขึงขังปานนั้นนอนเอนไม่มองมึงนะ
คันน้องแน่นบ่มองดอเด็กต้องนิมนต์ละวะ
ยังว่าอีก
เดี๋ยว
อันไหนล่ะ
ปาดก็ใส่สุดงามแท้
จ้า
อุ
โอ้ย
้ยสุด
อย่ามางามตัว
ไม่หยัง
อุ้ยเฒ่าแล้วก็ท่านสมัยเนาะ
ไม่หยัง
ใส่เสียป๋าหลังอีกตั้งหาก
อ๋อ
อีหามเอ้ยกูไม่ได้ใช้เสียปลาหลัง
เป็นหยังล่ะ
เสียกูมันขาด
เอาคือบ่หยิบ
หยิบแต่ที่กูไม่เข็มอ่ะ
เอา
กูยุ่มเอาอันเดียว
บ่มีเข็ม
บ่มีเข็ม
พูดไปงมเอาอยู่มหาสมุทรพุ่นไป
เอาขึ้นอย่างงมมหาสมุทร
บ่ได้ยินติงมเข็มในแม่น้ำมหาสมุทร
โอ้ เอานี่ก่อนเดินมา
ฮะปาดหลานหน่อยข่อย
อันย้ายฝ่าย
กูเสียเงินมัน
จะเอา
จ้า มันต้องถอนแล้วคะ
ขอบคุณ
อย่าจ้าให้จ้ะ
ปาดตัว ปาดตัวปัน
เอามาให้ยายฟันนะลูกนะเอ้ยหูจับพวกพอมึงนะ
พอมันละผ้ามา
กับพอมันละเอาให้ลูกมาหันน่ะ
ตี
พอมันกำลังโจกใบลอย
จ้า ตายแล้วตุ๊กเห็นบ่นอนกระเป๋าหลายหลายเลยพอมัน
บ่แม่น
พอใจใช้
แล้ว มันบ่ทันได้ครบฉันนี่ละว่านั่น
โอ
ตาตู้ใจจืด
้ยจ้ะ
มีเงินเข้าห้อง
ใจจืดใจจืด
มีเงินเข้าห้องน้ำบ่ล่ะ
ใจจืด
ฮะ
เพิ่นมาให้ผู้ละเศร้าปานนั้นอวยพรเด้เพิ่นเนี่ย
เอาให้อยู่ดีมีแห้งเด้อผู้คน
อวยพรอวยพร
มีใจใส่ศรัทธาเอาเงินมาให้ศิลปินผู้ละเช้าผู้ละเช้า
สาธุ ครับผมครับผมสาธุ
กันเพิ่นเดินทางไปกับรถกับลาก็ให้ตลอดปลอดภัย
สาธุ
เอามาให้20 บาทก็ให้กลับขึ้นไป20 ล้านเด้อ
สาธุ
สำหรับผู้ที่พ่ท่านเอามาให้ ก็รักษาตัวเองหั่นละ
โอ้ย
อัน มาพี่ยายไฟ คอยสนใจเจ้าไหล
โอ้ย อ่อนซ้อนพี่อ่อนซ้อนน้อง
อุ้มมาหยังก่อนเนี่ย สาดอยู่อุ้มมาหยังก่อน
เอามาปู
ปูเห็นหยังอยู่เนี่ย
ไว้หมูพวกสิมาหลายอยู่นะ
โอ้
โอ้ในจังหวัดอำนาจหรือหมู่พวกสิมาไหล
แม่งานกาชาจังหวัดอำนาจอย่าง
ที่เฮ็ดหยังบัดเนี่ย
ปูสารหมูสิมาหลายลิกลิกลิก
เอา
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
เจีย
เอา
หลีกเลยหลีกเลย
พื้นที่
หายก็ห่อสิลงเถอะหั่น
เบิ่งย้ายไปสิปูศาสตร์ โอ้ย
ให้นอนถ่าบ่
ขอบคุณค่ะ
ฟาด เจ้าคือเก่งแถ่ย้ายไฟ
ว่าเก่งจะได้อยู่วัดอยู่ว่ามาตะโดนแล้วเนาะไม่ออกคำวัดคำว่าตอนนี้
โอ้
ฮะ
ไม่ออกคำวัด
เป็น
ไม่ออกคำ
เออ
ปาดวัดสิงวยที่คือไปคำ
มันทนละครับ
มแมนยายจืนเจ้าบ่เข้าใจย้ายไฟเราจะไปวัดทุกมือ
โอ
ไปจัง้หันจังเพ้นบ่ได้ขาด
เฮ็ดหยังละวังนึงนั่น
ปูศาสตร์
ปูศาสตร์
ปาด ข่อยเคยเห็นแต่ปูหน้าปูหมาปูทะเล
ปูศาสตร์ นี่หยัง
มาอำนาจไปหอดปูสาดบัดนี้ เอามาขึ้นอยากกินก้ามปูสาดแค่หันล่ะ ปาดคือสิก้ามใหญ่เนาะคันโตเง่าปานนี้แม่
มึงอยากเห็นกล้ามปูสาดบ่
อยากเห็นอยู่
นี่ดิ
โอ้ยตีนจะมาคือไปกู้เขามาใหม่ๆแท้
บ่แม่นไปกู้เขา
เฮ็ดหยังอ่ะ
ไปหาปลาขอด
สร้างเลยปูสาด
มายายจืน
ไปใส่อ่ะ
มานั่ง
นั่งใส่
นี่ยายจืนนั่งนี่ยายจอยๆดินั่งนี่
นั่ง ห่วย
จ้า
โอ้
เจ้าไปยัง
สาดเดิง
มันเดินมาทางไหน
เดิงมาทั้งผีเลยทั้งผีมันหนักโอ้
โอ้
พอ เดี๋ยวยายจืน
อันไหนคะ
ให้ถามเนี่ย
ถามหยัง
เจ้ามาจากบ้านไหน
บ้าน ไก่คำ
ฮะ ใส่มือเบิ่งมืออยู่เนี่ย
เอาก็เขียนใส่มือไว้เนาะย่านหลงบ้านไม่คนหลายเด้
บ้านหยังก่อน
ไก่คำ
ย้ายฝ่ายมาจากบ้านไหน
บ้านไก่คำ
เอามึงอยู่บ้านเดียวกันกับกูจีนี่
แม่ตัวกูไม่ได้เขียนมาเนาะ
โอ้
บ้านไก่คำ
เขียนบ่เขียนกูก็บ่ว่าดอกคันว่าอยู่บ้านเดียวกันกูคือบ่เห็นมึงจักเทื่อ
กูก็บ่เห็นมึงจักเทื่ออีดิอยู่บ้านเดียวกันจะได้บ่เห็นกัน
เอา เอา
อันมึงอยู่คุมใด
กูอยู่คุ้มวัด
กูก็อยู่คุ้มวัด
อ้าวสิมาอยู่คุ้มวัดนำกั จังไดก็บ่เคยเห็นกันจักเที่ยบาดนี่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอยู่คุมวัดน้ำกันเอาทำเบิ่งทำเบิ่ง
อันนี้ก็อยู่คุมวัดมึงอยู่มุมทางใด
เฮียนกูนี่อยู่บุ้มทั้งโบสถ์
มุมทั้งโบสถ์
โอ้ยเฉพาะแม่นบ่เห็นกัน
เฮียนมึงอยู่ทางใด
โอ้ยอยู่มุมทางมิม
โอ้ยมันค่าหยังบังไว้คือบ่เห็นกันจักเทื่อบาดน่ะ
หอระฆัง
ติ
สงสัยหอระฆังบัง
กันฮู้จักกันแล้วจังที่ให้เว้าอันนี้แน่เพิ่น
เป็นหยัง
กูที่มีโอกาสไปเยี่ยมมึงบ่ มีอยู่บ่ติ
มีโอกาสเด้อ
ตอนใด
โอ้ยตอนมึงตายนั่นดิ
เอาที่จะฮู้จักกันไว้อย่าเฝ้าไปยามกันตัว
คนเฮามันสัมพันธ์ทำไมตีกันเอาไว้ได้ดีมากและยายจื้น
จ้า เอานกขุมมันจะใส่บาด
เอาลักษณะนั้น